คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องราวนี้ค่ะอ่านแล้วก็น้ำตาซึมไปตามๆกันนะคะเพราะว่าคุณครูเนี่ยให้นักเรียนเขียนจดหมายถึงแม่คือกำหนดไว้เลยเนี่ยต้องเขียนให้ได้ครึ่งหน้ากระดาษนะแต่เด็กน้อยเขียนมาแค่สองบรรทัดแต่แค่นี้ก็จุกมากๆแล้วค่ะเรียกได้ว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เวียนมาบรรจบครบในทุกปีสำหรับกิจกรรมวันแม่ซึ่งทางโรงเรียนน่ะก็มักจะมีกิจกรรมให้นักเรียนแสดงความรักกับคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นการเอ่อเขียนจดหมายบ้างพับดอกมะลิบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ให้ทำการบ้านที่เขียนเรียงความหรือว่าจดหมายอะไรแบบนี้คุณผู้ชมล่าสุดค่ะมีผู้ใช้งาน TikTok เป็นคุณครูท่านหนึ่งนะคะได้มีการแชร์การตรวจผลงานการบ้านในเรื่องของการเขียนจดหมายให้แม่ในวันแม่แห่งชาตินั่นแหละค่ะโดยในโพสต์เนี่ยคุณครูได้บรรยายเพิ่มเติมบอกว่าบอกให้น้องเนี่ยเขียนครึ่งหน้าผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนักเรียนยื่นมาให้แบบนี้น้ำตาแอบคลอกับสองบรรทัดนี้ในภาพคุณผู้ชมอาจจะเห็นได้ว่านักเรียนเนี่ยก็เขียนข้อความบอกว่าผมไม่รู้จะเขียนอะไรผมอยากให้แม่มาอยู่กับผมเหมือนในตอนนี้แบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แม่ผมเนี่ยได้มีการเสียชีวิตแล้วซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปค่ะก็เรียกได้ว่ากลายเป็นไวรัลนะคะที่มีคนเข้าไปชมมากกว่า สามแสน ครั้งรวมไปถึงยังมีคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจเด็กน้อยกันอย่างมากมายเลยค่ะบางคนก็บอกว่าเนี่ย เอาจริงๆลูกผมอ่ะส่งกระดาษเปล่าทุกปีครับแจ้งทางโรงเรียนให้ยกเลิกแต่ก็ไม่เป็นผลครับกิจกรรมบางคนก็บอกว่ากิจกรรมที่ดูเหมือนมันไม่มีอะไรนะแต่มันบาดลึกในหัวใจดวงน้อยๆทุกปีแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเทศกาลแบบเนี้ยโรงเรียนอ่ะไม่ต้องมีก็ได้บางคนก็บอกค่ะว่ามันเป็นสองบรรทัดที่อ่านแล้วร้อยความรู้สึกมากเลยนะอ่านแล้วทำไมใจหวิวๆนะอย่างไรก็ตามอยากจะขอให้น้องเนี่ยเติบโตไปอย่างแข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งนะลูกเจอแบบนี้คุณผู้ชมคะใครเห็นแล้วก็โอ้โหน้ำตาคลอจริงๆค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ